คนสวยเช็ดตัวเสร็จแล้วก็จะต้องมาใส่ชุดสวยนะ นี่จะเอาตัวไหนมาเลือกเลยค่ะ แหม มาเลือกเลยลูก คนไหนจะใส่กระโปรง คนไหนจะใส่เสื้อเท่ มาเลยเด็กๆ คนสวยใส่เสื้อสวยนะคะ อ่ะ รอ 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 อ่ะ หนูเอาไหน เอาไหนคะ เอาไหนคะ แกะ มา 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 เย้ คนสวยใส่ชุดสวยแล้วนะ น่ารักมากเลยค่ะ น้องลิคนสวย อ้าว ไปไหนอีกแล้วล่ะ ไม่ต้องอาย ไม่ต้องอาย ใส่กระโปรงไม่ต้องอายลูก เออ น่ารักจังค่ะ นม ยังหล่อ <laughs> มันเป็นผู้ชายที่เหมือนฝรั่งนะคะ ดูหน้ามันดิ <laughs> นางนี่ไม่ยอมให้ใส่นะ ยังจ่อยเลย อาลี ยังไง <laughs> อาลี เดินไม่เป็นเลยเหรอลูก ก็หนูก็เคยใส่ไง แต่มันร้อนก็เลยไม่ได้ใส่ช่วงนั้น ยังไง ยังไง จักแหลน นี่ไง แคทก็สวยนะคะ น้องแคท แคทก็ใส่สวยนะคะ น้องมี น้องมีก็สวยมากเลย อ้าว อายทำไมลูก ไม่ต้องอาย อ้าว ใส่กระโปรงก็อาย ดูปานินดิ เออ น่ารักอ่ะ นิน น่ารักจังเลยครับ <laughs> นี่ แล้วมีนี่ อายทำไม เราต้องมาแอบในเซฟเฮาส์ น้องกู๊ด แล้วนี่ใครอีก จับ จะอายทำไมลูก ออกมาเร็ว อย่างเท่นะ อ่ะ เดี๋ยวจะจับตัวนางนี่ใส่เสื้อก่อน